สวัสดีค่ะเนาะมาพบกับโค้ชสำอางนะคะ ที่หน้าเพจนะสำอางปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอกดแชร์เนาะให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเนาะนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ให้กับกัลยาณมิตรทั่วโลกกันเลยนะคะ เนาะ บางคนถามมาเยอะนะคะว่า โค้ชสำอางทำไมไลฟ์แต่เช้าจังเลยเนาะนะคะ เพราะว่าโค้ชสำอางก็เนาะ ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กัลยาณมิตรนะคะ เพราะโค้ชสำอางเนาะ ใครหลายคนก็รู้นะคะว่าโค้ชสำอางเนาะเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ โค้ชสำอางมีภารกิจ แล้วในแต่ละวันนะคะทำเรื่องราวดีๆเนาะนะคะ ก็อยากออกไปแบ่งปันนะให้กับกัลยาณมิตรก่อนนะคะ ขอเวลานะคะโค้ชสำอางสัก เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกสองนะคะ คุณแม่ลูกสอง แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมากันด้วยเรื่องเนาะนะคะ พลังแห่งรักนำมาซึ่งทุกอย่างนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ ขอกดแชร์สิ่งดีๆให้กับกัลยาณมิตรนะคะ เดินทางกันมาถึงวันที่สามสิบเจ็ดแล้วเนาะ เดี๋ยวขอเวลาทดสำอางแป๊บนึงนะคะ มีคน inbox กันมาถามหนักมากนะคะโค้ชสำอางก็ขอตอบเนาะ อ่ะมาแบ่งปันนะคะหน้าหน้าเพจเนาะนะคะ ทีเดียวเลยเนาะ มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่า นะโค้ชสำอางทำอะไรอยู่นะคะ โค้ชสำอางก็ทำธุรกิจนะคะ ที เอ ดับเบิลยู กับแม่ครูสิตานะคะ คือโค้ชสำอางเรียนรู้แล้วได้ผลลัพธ์นะคะโค้ชสำอางก็ลงนะเป็น วี ไอ พี นะคะ กับแม่ครูสิตานะคะ นะ นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเลย สวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ มาพบกับโค้ชสำอางนะที่หน้าเพจนะสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนั่นเองนะคะ โค้ชสำอางนะคะ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ มันเนาะ ตื้นตันนะคะ เวลาที่ออกมาแบ่งปันนะคะ เออบางคนนะคะที่นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอนะสวัสดีนะคะ สวัสดีเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะเรามากับนะคะมหากาพย์ God Power ของแม่ครูสิตานะคะ ผ่านการถ่ายทอดนะคะ ของโค้ชสำอางนะคะ บางคนถามเข้ามานะว่าเออแม่ครูสิตาคือใครนะคะแม่ครูสิตาคือผู้หญิงที่ติดลบสิบล้าน มีเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะ แต่มารวยมารอดนะเพราะกฎจักรวาลกฎแห่งกฎจักรวาลนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ยังงงๆอยู่นะคะ ไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรนะคะ ก็เข้าไป search ดูที่นะ คลิปนะคะ คลิปนิวรอนนะเคยออกช่องสามนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับสมองเนาะแล้วก็นะภาพยนตร์ The Secret นะคะ จะทำให้ดูนะคะว่าเออนะคะโค้ชสำอางพูดอะไรอยู่เนาะนะคะ กับวันนี้นะคะมหากาพย์ God Power นะคะ วันที่สามสิบเจ็ดแล้วนะ กับพลังแห่งรักนำมาซึ่งทุกอย่างนะคะ พลังแห่งรักนำมาซึ่งทุกอย่างนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าหลายๆคนนะ ก็มีความรักใช่ไหมนะคะ ความรักในที่นี้นะคะ ต้องรักตัวเองก่อนแล้วก็แผ่ให้คนรอบข้างของเรานะคะ รักตัวเองนะคะ ให้ รักตัวเองแล้วก็แผ่ให้คนรอบข้างนะ คนในครอบครัวของเราหรือกัลยาณมิตรนะคะ ทั่วโลกหรือกัลยาณมิตรที่แบบอยู่ข้างๆเรานะคะเนาะให้เขาเห็นนะคะว่าเออเราทำอะไรอยู่แล้วเราได้อะไรนะคะ แล้วก็แผ่ให้เขานะคะ วันนี้นะ เราอยากได้อะไรนะคะ เราจงแผ่นะคะ สิ่งดีๆนะคะ แผ่นะ ให้คนรอบข้างแล้วก็ใส่ภาษานะคะ ใส่ภาษาจักรวาลนะคะ ให้เขานะคะ ภาษาจักรวาลคืออะไรนะคะ โปรแกรมตัวเองด้านดีนั่นเลยค่ะนะ เพราะว่าจักรวาลแห่งนี้นะคะเขาชอบความสุขและความสนุกนะคะ เราปรารถนาสิ่งไหนเราจงพูดและโปรแกรมสิ่งนั้นนะคะเนาะวันนี้เรารักด้วยหัวใจบริสุทธิ์นะคะ อิ่มเต็มนะ รักโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ รักโดยไม่หวังผลตอบแทนนะ การรักความรักแบบนี้อ่ะมันจะมีอานุภาพที่สูงนะคะเนาะกฎย่อมเป็นไปตามกฎนะคะ เราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะ เหมือนที่โค้ชสำอางพูดนะคะ แล้วก็แผ่ให้คนรอบข้างของเรานะคะ รักตัวเองก่อนแล้วก็แผ่ให้คนรอบข้างของเรานะคะ มันมีอานุภาพที่สูงเนาะ เราแผ่ให้คนรอบข้างเนาะ เขารู้นะคะว่าสิ่งต่างๆที่เราทำนะคะ เรามีความสุขนะคะ เราก็แผ่ให้เขานะคะ เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ มันเป็นปาฏิหาริย์เนาะนะคะ วันนี้นะกฎย่อมเป็นไปตามกฎนะคะ กฎแห่ง แรงดึงดูดกฎแห่ง ถ้าเราทำสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะ เราทำให้เขาดูแล้วนะคะคนรอบข้างเขาจะ เหมือนนะโคโคสำอางนะคะขอยกตัวอย่างนะโคสำอางนะคะคือโคสำอางเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกับแม่ครูสิตาใช่ไหมคะแล้วโคสำอางก็คือแผ่ให้นะคะ ขอเวลาแป๊บนึงลูก แป๊บนึงค่ะ
แม่เอาโทรศัพท์ให้หนูเถอะ
โทรศัพท์เอาของพ่อจ๋าไป ดึงเอาเลยนะดึงได้ไหม
คือไม่ได้มันจะช็อตหนู
โอ้เรารอสักครู่นะคะ แม่ขอเวลาแป๊บนึงไป เราเพิ่งเอาน้องออกมานะคะไม่ต้องไม่ต้องจะกินข้าวเลยแม่ขอแป๊บนึงนะคะไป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 
เอาขนม ขอบคุณค่ะ
อย่าเออเออเออโอเคนะคะ ขอประทานอภัยนะคะเนาะขอประทานอภัยนะคะ วันนี้จักรวาลก็มา confirm นะคะแต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะคะ เรานะคะรัก เราเพนะคะให้คนรอบข้างนะคะโค้ชสำอางขอยกตัวอย่างโค้ชสำอางนะคะคือโค้ชสำอางก็ได้เรียนรู้นะกับนะแม่ครูสิตานะคะแล้วก็ได้ นะเหมือนดึงดูดนะสิ่งที่เราปรารถนาได้จริงๆนะคะก็คือมันเป็นพลังแห่งความรักนะคะ คือรักตัวเองแล้วก็แผ่ให้คนรอบข้างนะคะคือโค้ชสำอางนะขอยกตัวอย่างนะคะแฟนของโค้ชสำอางนะคะ คือโค้ชสำอางก็แต่งงานจะสิบปีแล้วเนาะแต่ว่า เอ่อเพิ่งมารู้จักแม่ครูนะคะสี่ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะสี่กับห้าเดือนใช่ไหมคะ คือโค้ชสำอางสามารถดึงดูดได้นะสิ่งที่โค้ชสำอาง ไม่คิดว่ามันจะทำได้อะค่ะเนาะแล้วเราดึงดูดมาได้ง่ายสบายๆนะคะจากการที่เราเรียนรู้และก็ลงมือทำนะคะเนาะ วันนี้นะคะพลังแห่งความรักที่โค้ชสำอางพูดนะคะคือรักครอบครัวนะคะโค้ชสำอางแต่ก่อนก็ คือกับลูกนะคะโค้ชสำอางไม่รู้ว่าโค้ชสำอางไม่รู้อะไรเนาะโปรแกรมแต่ลูกในด้านที่ไม่ดีนะคะเนาะนะคะวันนี้เราก็เลิกแล้วเรารู้เรารู้แล้วเราก็เลิกเนาะนะคะวันนี้เรานะคะทำให้เขาน่ารักนะคะจากการโปรแกรมของเราเองเนาะนะคะโค้ชสำอางก็นะแต่งงานแล้วก็ นะคะมีลูกนะสองคนนะคะคนโตจะสี่ขวบนะคะคนโตเพิ่งสี่ขวบเนาะคนเล็กประมาณขวบห้าเดือนนะคะเนาะ ด้วยความที่แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนาะเราไม่รู้จักกฎจักรวาลคืออะไรเหมือนเราก็คนธรรมดาเนาะนะคะ ก็เราเลี้ยงลูกนะคะแล้วเหมือน ไปทำงานด้วยแล้วมันมีภาวะอารมณ์กดดันอะไรประมาณนี้โค้ชสำอางขอเล่าเนาะนะคะแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะคะ คือเราก็นะกดดันแล้วเราก็เลี้ยงลูกแบบเราโมโหนะคะ ลูกสาวคนโตนะคะโดน โดนตีนะคะทุกวันนะคะเพราะเขางอแงเนาะเขาเห็นเรา เหมือนเขาก็เห็นอะเราดูแลแต่น้องอะไรเงี้ยเขาก็งอแงแล้วเกิดจากภาวะที่เราแบบว่าตีเขาตลอดเนาะเขาก็จะงอแงตลอดนะคะแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะเขาก็น่ารักขึ้นนะคะเขาก็ช่วยดูแลน้องนะคะเราบอกว่า พี่นับตังคนคนโตชื่อนับตังนะคะคนโตชื่อนับตังเนาะคนเล็กชื่อน้องนับเพชรนะคะ เอ่อน้องพี่นับตังดูแลน้องนะเขาก็จะดูแลน้องนะคะเราบอกยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะเนาะเกิดจากการที่เราโปรแกรมนั่นเองเนาะนะคะเรารักเขานะ เราก็บอกเขาตลอดนะคะว่าแม่รักหนูนะแม่ทำอะไรแม่ก็รักหนูเห็นไหมแม่พาหนูไปบิ๊กซีแม่ก็จะซื้อขนมให้หนูแม่พาหนูไปเซเว่นนะหนูอยากได้อะไรหนูก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะเขาก็เขาก็เชื่อฟังเราโดยอัตโนมัติเนาะนะคะจากการที่เรารักเขาแบบ เออเราโปรแกรมเขาด้านดีด้วยนะคะเขาก็ทำให้เขาน่ารักนะคะเนาะจากที่เขาแต่ก่อนเขาจะเป็นเด็กที่เนาะเหมือน ดื้อแล้วเราก็ยิ่งแบบใส่โปรแกรมให้เขาว่าเออนะเธอดื้อนะเธออะไรนะเดี๋ยวแม่ตีอะไรเนี้ยนะคะมันก็จะกลายเป็นแบบเขาก็เป็นอย่างนั้นโดยอัตโนมัติเนาะวันนี้นะคะเรารู้แล้วเนาะว่าเรานะคะ ใส่ภาษาอะไรเนาะโปรแกรมอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะเราจงนะคะโปรแกรม ลูกแบบ ให้เขาน่ารักเขาก็จะน่ารักโดยอัตโนมัติเนาะนะคะวันนี้ เรานะคะโปรแกรมสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นเหมือนที่โค้ชสำอางพูดนะคะขอบคุณนะ แม่ครูนะคะจะสอนให้เรานะคะ โปรแกรมตัวเองแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณสำนึกรู้คุณนะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะขอบคุณต้องมีอารมณ์ฟีลลิ่งร่วมด้วยนะคะขอบคุณแบบ ยิ่งพูดเยอะเรายิ่งได้เยอะอะค่ะเนาะยิ่งโปรแกรมเยอะเรายิ่งแบบ ใส่พลังงานด้านดีมี feel good ด้วยนะคะมันยิ่งขยายแล้วมันยิ่งทำให้เรานะคะได้รับสิ่งนั้นมานะคะ วันนี้นะคะเรานะ เรารู้นะคะแต่ก่อนเราไม่รู้เนาะเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะหมายถึงแต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรใช่ไหมนะคะพอตอนนี้นะคะเราควบ เรารู้นะคะจากการที่เรานะคะ โค้ชสำอางนะคะ นั่งสมาธินะคะกับแม่ครูนะแม่ครูโปรแกรมให้นั่งสมาธิใช่ไหมคะโค้ชสำอางก็นั่งสมาธิมันทำให้เรานะคะสามารถจับตัวเองได้นะคะจับสติของเรามาได้นะคะสมมุติจะปี๊ดนะคะเราก็ดึงสติกลับมาเราเราได้นะคะปี๊ดไม่ตีลูกนะคะปี๊ดอึบนะคะอึบนะคะแล้วเขาบอกเขานะคะว่าหนูน่ารักนะนะคะเขาจะหยุดทันทีโดยอัตโนมัตินะคะวันนี้นะ เรานะคะพูดสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะ เราโปรแกรมสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะเรานะคะเทคนิคดีๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยนั่งสมาธินะคะโค้ชสำอางแนะนำให้เรานั่งสมาธินะคะจูนกับจักรวาลได้ง่ายๆสบายๆนะคะการนั่งสมาธิสี่แปดเก้าที่แม่ครูสอนนะคะ มันจะสามารถทำให้เราจับสติดึงสติของเรามาได้เนาะนะคะ วันนี้พลังแห่งรักนำมาซึ่งทุกสิ่งจริงๆนะคะโค้ชสำอางขอ confirm เลยนะคะว่านะเราต้องรักตัวเองแล้วก็แผ่ขยายนะคะเหมือนเราเรียนรู้นะกับแม่ครูสตานะคะเราก็ไม่ได้ เราไม่ได้แบบ คือโค้ชสำอางไม่ได้แบบว่าให้สามีทำนะคะแต่สามีเหมือนแผ่ให้สามีโดยอัตโนมัตินะคะว่า คือเขาก็บอกนะคะว่าเออเขาดึงดูดอะไรมาได้ง่ายๆสบายๆนะคะเขาบอกเขาอยากแต่ก่อนเขาจะทำอะไรเขาก็ไม่กล้าเขาก็ไม่กล้าตัดสินใจแล้วเขาก็ไม่กล้าทำและก็ไม่ได้จริงๆนะคะและพอที่โค้ชสำอางนะคะ เรียนรู้แล้วเหมือนเขาซึมซับไปในตัวนะคะเขาบอกว่าเขาดึงดูดได้ง่ายๆสบายๆนะคะ เหมือนที่ตอนนี้เขาจะทำฟาร์มวัวนะคะเขาก็ทำนะคะ มันก็ง่ายๆสบายๆจริงๆนะคะจากที่ เนาะนะคะเหมือนจะทำอะไรนะคะก็มีสิ่งที่มาไม่ให้ทำนะคะแต่ตอนนี้ แค่เราพูดเอ่ยปากขึ้นมาเราก็ได้ทำแบบง่ายๆสบายๆนะจะเกิดจากการที่เรานะคะ ดึงดูดมาจริงๆนะคะและโปรแกรมในด้านดีเนาะวันนี้นะเราควบคุมสติตัวเองได้เรานั่งสมาธิแล้วก็ดึงสติของเรานะคะ ส่วนหนึ่งเลยนะคะที่การเงินการงานนะคะ คือมันต้องเกิดจากความรักก่อนนะรักในงานที่ทำนะคะรักในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะรักในสรรพสิ่งนะคะรักใน งานที่ทำขอบคุณนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาหาเรานะคะ มันได้มาจริงๆนะคะโค้ชสำอางก็นะ คือนะคะแบบ เราเรียนรู้อะไรมาเราตื่นรู้อะไรนะมาเราก็มานะคะแบ่งปันให้กับกัลยาณมิตรนะคะว่าเออฉันได้มานะคะฉันก็นะปรารถนาให้ทุกคนนะคะได้เหมือนกันเนาะนะคะ สิ่งที่ได้เลยนะคะถ้าใครเรียนรู้กับแม่ครูสตาหนึ่งก็คือความสุขนะคะได้มันดึงดูดมาได้จริงๆนะคะทุกอย่างเลยนะคะเรามีความสุขแล้วเราสามารถดึงดูดมาได้ทุกอย่างจริงๆนะคะการเงินมันเหรอจิ๊บจิ๊บนะคะดึงดูดมาได้จริงๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ เราจงบอกกับตัวเรานะคะว่าชีวิตฉันโคตรดีดีนะคะแล้วชีวิตของคุณก็จะโคตรดีเนาะวันนี้นะ เราสื่อสารกับจักรวาลยังไงนะคะจักรวาลไม่รู้นะคะว่าเราพูดอะไรอยู่ตอนนี้นะแต่นะคะจักรวาลเขาจะ เหมือนจับอารมณ์ความรู้สึกของเรานะถ้าเรามีอารมณ์ดีฟีลกู๊ดนะคะเราก็จะสามารถดึงดูดมาได้ง่ายๆสบายๆนะคะมีอารมณ์ดีนะคะเรามีความสุขและสนุกนะทำอะไรก็ได้นะคะมันพูดด้วย อารมณ์ฟีลลิ่งนะคะมีความสุขนะคะเนาะมันสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆนะคะวันนี้นะคะ ให้เราจับตัวเองจับสติของเรานะคะว่าเออวันนี้ฉัน ฉันเผลอไหมฉันเผลอคิดแลบไหมนะคะบางคนนะคะไม่นั่งสมาธินะคะมัน โค้ชสำอางแนะนำให้นั่งสมาธิลองดูนะคะนั่งสมาธินะคะเนาะ มันจับได้ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะวันนี้นะคะ ให้เราจงนะหยุดเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะเคยพูดอะไรที่มันลบๆนะคะให้เราจับสติของเรามาได้เนาะ ก็เริ่มต้นใหม่นะคะใครที่อยากดึงดูดนะคะสิ่งดีๆนะคะให้เรานะคะหว่านเมล็ดแห่งความดีเนาะปลูกปลูกสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะแม่ครูจะสอนตลอดนะเราปลูกเมล็ด การเงินแห่งความมั่งคั่งนะคะปลูกสิ่งที่มันมั่งคั่งนะเราก็ได้สิ่งมั่งคั่งกลับมานะคะวันนี้นะ เราจงใจสร้างนะคะสิ่งมหัศจรรย์ที่เข้ามาหาเราตลอดทุกๆวินาทีนะคะเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะคะ เราอยากได้ผลลัพธ์ยังไงเราก็สร้างนะคะเราเป็นเพราะเรานะเป็นคนจงใจสร้างนั่นเองเนาะนะคะจากใจของโค้ชสำอางนะคะ คือแนะนำเลยนะคะถ้าใครที่ นะเพิ่งเข้ามานะคะลองไปที่หน้าเพจของแม่ครูตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะแม่ครูจะสอนคลิปฟรีๆเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ YouTube นะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ YouTube นะ แม่ครูสิตาพรสวรรค์ปันเองได้นะคะลองเข้าไปดูนะคะเรียนรู้เริ่มต้นนะคะที่นะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสิตานะคะ เพราะนะทุกคนที่เรียนรู้คลิปมหากาพย์เรียนรู้และก็ลงมือทำนะคะ มันได้มาแน่นอนนะคะจากใจโค้ชสำอางนะคะเรียนรู้ลงมือทำด้วยนะคะถ้าเรียนรู้ไม่ลงมือทำมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะลองเรียนรู้ลงมือทำดูนะคะชีวิตดีๆของเรานะ มันได้มาแบบง่ายๆสบายๆจริงๆนะคะโค้ชสำอางก็ตื้นตันนะคะเพราะว่า เหมือนขอเล่านะคะเมื่อวานนี้นะคะเราไปเดินห้างนะคะพาลูกไปช้อปปิ้งนะ นะคะโค้ชสำอางก็พูดแบบเพลินๆนะคะแม่ครูบอกว่าเวลาที่เราปรารถนาสิ่งไหนเราก็ เวลาที่เราเพลินๆนะเราก็พูดนะคะเนาะนะคะอันนี้อันนี้แถมนะคะอันนี้แบบเล่านะคะเมื่อวานนี้ไปช็อปเนาะที่บิ๊กซีนะคะโค้ชสำอางก็นั่งรถไปกับแฟนนะคะโค้ชสำอางก็พูดเล่นๆนะคะ โอ้เห็นตังในกระเป๋าเยอะเลยขอหน่อยนะ สักพันสองพันสามพันอะไรเราก็พูดเล่นของเราไปนะคะ ที่แรกเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อลวดหนามนะเขาจะเขาทำฟาร์มวัวเนาะแล้วเขาจะทำซื้อลวดหนามมานะคะประมาณนี้โค้ชสำอางก็โอ้ ไม่ได้บออะไรไปพูดไปพูดมานะคะแฟนก็ให้จริงๆนะคะคือพูดแบบเราพูดเพลินๆนะคะปกติแฟนของโค้ชสำอางจะให้นะเงินเดือนเขาจะให้หมดเนาะนะคะแล้วก็เงินระหว่างที่เขาทำอะไรมานะคะ เขาก็จะให้อยู่แต่ว่าถ้าช้อปปิ้งก็คือเป็นเงินเราอะไรประมาณนี้เงินเขานั่นแหละแต่เขาให้มันแต่ละเดือนแล้วนะคะลิ้นพันกันนะ แต่อันนี้นะคะพูดแบบเพลินๆนะคะ เขาก็ให้จริงนะคะให้หมดเลยนะคะเราเห็นเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นนะคะ เนาะนะคะพูดโปรแกรมตัวเองนะในด้านดีแล้วก็พูดตอนเราเพลินๆนะคะมันได้จริงๆนะคะเนาะ วันนี้นะคะเราอยากดึงดูดสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะเราปรารถนาสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะจากใจของคนสำอางนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะให้กับกัลยาณมิตรนะคะทั่วโลกเลยนะคะมีความสุขแล้วก็ดึงดูดอะไรได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะเรารู้จักกฎจักรวาลแล้วเราต้องรู้จริงด้วยนะคะเราเรียนรู้เราต้องทำด้วยนะคะถ้าไม่ทำมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้นะคะ นะโค้ชสำอางก็นะคะมีความสุขนะคะในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับกัลยาณมิตรนะคะเพราะว่า โค้ชสำอางนะคะมีความสุขตอนนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆมาให้นะคะโค้ชสำอางก็เลยนะคะอยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับนะทุกๆคนนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาติดตามทั้งตอนนี้และก็ย้อนหลังนะคะเนาะ วันนี้นะคะมีสิ่งไหนที่โค้ชสำอาง พูดแล้วนะคะไม่ถูกจริตกับใครนะก็ขออภัยนะคะมาณที่นี้ด้วยนะคะโค้ชสำอางปรารถนานะคะให้ทุกคนนะคะดึงดูดอะไรมาได้ง่ายๆสบายๆนะคะเนาะ พรสิ่งไหนประเสริฐนะคะขอให้นะคะทุกคนจงนะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะปรารถนาสิ่งใดนะขอให้คุณได้ กระพริบตานะหลับตาตื่นขึ้นมาคุณจงได้มันมาง่ายๆแบบสบายๆนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะรักๆค่ะ